โอ้โห R-Truth กลับมาแล้ว ใครสนใจเรื่องราวมวยปล้ำต่างๆ ครับ อยากรู้เรื่องไหนคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยครับ แหม ทนกระแสด่าไม่ไหวนะ WWE ล่าสุดครับจัดการจ้างครับ R-Truth กลับมาที่สมาคมอีกครั้งหนึ่งครับ ในศึกใหญ่ Money in the Bank ที่ผ่านมา แต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเบื้องหลังนะจ๊ะ อ่ะ มากันที่หน้าฉากกันหน่อยครับ วันนี้ก็เป็นศึกใหญ่ที่มีชื่อว่า Money in the Bank นะครับ ที่คู่เอกของรายการนะเป็นแมตช์แท็กทีมที่มีแชมป์โลก 2 เส้นอยู่ในนั้นด้วยนะครับ คือแค่ปล้ำเฉยๆ ไม่ได้ชิงแชมป์มานะ จอห์นซีนาครับ แชมป์โลก WWE ครับ จับคู่กับซูเปอร์เซเลบโลกันพอลนะเจอกับทางด้านของโคดี้โรสและแชมป์โลก World Heavyweight เจอูโซนะก็ปล้ำกันไปนะยืดเยื้อยืดเยื้อสุดท้ายจริงเนี่ยจอห์นซีนาอยากจะโกง แต่ว่าดันมีไอโม่งโผล่มา คือทางด้านของซีน่าก็ตามสเต็ปครับ ช่วงนี้เป็นตัวร้ายฝ่ายอธรรมใช่ไหมเอาเข็มขัดจะมาตีก็จะมาโกงจับกดโคดี้โรสนั่นแหละ แล้วอยู่ดีๆครับ มีไอโม่งโผล่มานะลอบเล่นงานจอห์นซีน่ายับเยินและเปิดไอโม่งออกมาเป็น R-Truth ครับนะก่อนที่โคดี้โรสจะจัดการเคลียร์ด้วยการใส่ท่าไม้ตายก็คือ Cross Rhodes และพาทีมชนะไปได้ แน่นอนครับว่าประเด็นหลังจากจบรายการที่คนพูดถึงเยอะสุดก็คงจะเป็นเรื่องราวการกลับมาของ R-Truth นั่นเองนะครับ ที่ก็ถือว่าต้องติดตามกันเลยว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นสรุปก่อนหน้านี้มันเป็นบทหรือเปล่าที่เขาไล่ออกหรือเกิดอะไรกันแน่ ผมเล่าให้ฟังในคลิปนี้เนี่ยแหละครับ ตอนช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา R-Truth โดนไล่ออกจริงไหมก็ต้องบอกว่าจริงครับ เพราะว่าทาง WWE เนี่ยที่ตอนนี้อยู่ภายใต้ TKO เนี่ยรัดเข็มขัดเป็นอย่างมากนะคือเรื่องเงินขาเข้าเนี่ยต้องโกยให้เยอะที่สุด ขณะที่เงินขาออก ถ้าเขามองว่าเฮ้ยมันเสียเยอะไปอะไรเงี้ยเขาก็เรียกว่าคือตัดได้ตัดพยายามลดรายจ่ายกันไป ซึ่ง R-Truth เนี่ยใกล้หมดสัญญาเขาก็เลยไล่ออกซึ่งไอการไล่ออกมันเกิดประเด็นดราม่าเพราะว่าโอ้ R-Truth เป็นนักมวยปล้ำที่อายุมากสุดในสมาคมตอนนี้นะแล้วก็ถือเป็นคนสำคัญในห้อง locker room หลังฉากเขารู้ดีว่า R-Truth นิสัยดีมากนะเขาก็เลยแบบโกรธกันนะก็จะเกิดประเด็นทั้งฝั่งของแฟนมวยปล้ำที่ก็เกิดกระแส We want R-Truth We want Truth สินะแล้วก็ทางฝั่งนักมวยปล้ำหลังฉากที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำแบบนี้มันโหดร้ายกันเกินไปหน่อย ซึ่งไอการเซ็นตัว R-Truth กลับมาครับมีรายงานข่าวบอกว่ามันเกิดขึ้นเพียงแค่ในช่วง 72 ชั่วโมงที่ผ่านมาเท่านั้นเองครับ ตามรายงานของ PW Insider นะ คือเหมือนว่า WWE โดนกระแสดราม่าแล้วคิดได้นะก็เลยดึงกลับมานะครับร่วม